สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูฝนอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะครูฝนก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายนะคะมาฝากเด็กๆเหมือนเดิมค่ะกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายในวันนี้จะเป็นการกระโดดแยกขาและชิดขาค่ะแต่ว่าวันนี้ครูฝนจะมีคุณครูมาสาธิตให้เด็กๆดูนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆขาวันนี้เดี๋ยวครูตาลจะมาสาธิตให้เด็กๆดูนะคะเดี๋ยวครูฝนจะให้ครูตาลเตรียมท่าก่อนค่ะครูตาลเอามือจับเอวเลยค่ะ ต่อไปคือการกระโดดแยกขาค่ะ แล้วก็กระโดดชิดขาค่ะ ครูฝนจะให้ครูตาลสาธิตให้เด็กๆดูสี่ครั้งค่ะครูตาลพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วครูตาลเริ่มเลยค่ะ อ่าเด็กๆจ๋าไม่ยากเลยใช่ไหมคะการกระโดดแยกขาและการกระโดดชิดขาฉะนั้นเดี๋ยวพอเด็กๆดูครูตาลสาธิตเสร็จแล้วเราไปดู ของจริงกันเลยดีกว่าค่ะค่ะเด็กๆเมื่อกี้เด็กๆเห็นครูตาลสาธิตไปแล้วใช่ไหมคะต่อไปเราไปดูการปฏิบัติจริงของคุณครูตาลเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
โอเค
ตาลขาพร้อมที่จะปฏิบัติจริงแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะงั้นครูตาลกระโดดให้เด็กๆดูสิบครั้งค่ะ อ่าเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเยี่ยมมากค่ะครูตาล เด็กๆคะเมื่อกี้ได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆอย่าลืมทำตามคุณครูนะคะแล้วถ่ายคลิปวิดีโอส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะคุณครูจะรอชมคลิปวิดีโอของเด็กๆในการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ